ไม่งั้นก็ให้มันเบิกในห้องเค้กเบิก
ทำได้ไหมอ่ะ
ไม่มันมีเทล skin ใหม่เข้ามาพี่
แต่สูตรมันจะเพี้ยนหมดเลยนะ สูตรมันจะเพี้ยนหมดเลยนะ
จริงทุกคนครับ พี่กราฟิก
กินเกียนเอาไว้แช่ตู้เลยนะ
มาทีมแล้วครับพี่กราฟิก
ไว้ตู้คอนเทนเนอร์เลย นี่วันนั้นกินอะไรชาเขียว
โอ้ย
ชาเขียวเฉาก๊วย ชาเขียวปั่นเฉาก๊วยค่ะ ไม่หวานน้อย
คอมเมนต์มาคอมเมนต์มา
อร่อยค่ะอร่อย อร่อย แต่ไม่หวาน
เลขห้อง547493
ได้จ้ะ พักเหลือ64 บาท
เปิดมาก็มีคนดูเลยบอกว่า
เหรอ
เนี่ยคนเนี้ย PS พี่น้องโอเคเจอพี่กราฟิกแล้ว เล่นเรา
<coughs> ได้มา
มาแล้วมาแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นละมาที่จะไปเลี้ยง
เย้ มาไหวชิวอยู่แล้ว ทำไมไม่มีอันเนี้ยป๊าป๊า
จะไปเลี้ยง 530
ก็ยังไม่มีคนดู
มีพี่กราฟิกแล้วแล้วก็อัตราแชทก็มีแล้ว
ที่แน่ออกไปแล้วไง ดูแป๊บเดียวไง
578ได้ข้าวเดี๋ยวพี่รอแป๊บนะ
นี่ไงมีคนมาดูแล้ว
เดี๋ยวนะเอาปรินมีวันนี้เบอร์หนึ่งก็มีมันบอกว่ามันมี125 บาทตอนแรกมันมี120แต่ว่ามันขายหมดไปแล้วมันก็บอกเลยมันบอก
พรุ่งนี้ก็ได้
ไม่มีพรุ่งนี้ก็ไม่มี120มันบอกอีก2-3 วันถึงจะมี120
ได้
แต่ก็ต้องเอามาก่อนแล้วเนาะ
ชี้ออกตามนี้สวัสดีค่ะกลับบ้าน
เอามา มหาเทพปลาดอกว่าวเอามาทำไมเนี่ย ใครอ่ะ
พี่กราฟิก
ชื่อก็น่าจะแพ้แล้ว ต้องเปลี่ยนชื่อเป็นมหาเทพปลาดอกโดนเลยมหาเทพ ปลา100%อะไรอย่างนี้
ใช่มหาเทพมาดอกว่าวว่าวแล้วจบเลย พี่ผมว่าตั้งแต่พี่เปลี่ยนชื่อนี้มาพี่ไม่เคยชนะกับผมเลย พี่ต้องเปลี่ยนเป็นมหาเทพปลาดอกโดน ได้เวลาซาต้าเมโซ
อีมีฟอเรนนี่เอ้า
พี่ ซาต้าเมโซมาแล้วครับ ซาต้ามันคู่กับใครดีสุดรู้ปะ กบ หรือโดเรียก็ได้
กบวะกบแพ้นี่ กบแพ้ทาร่า
เฮ้ยอย่าบอกนะบัตเตอร์ไฟอีโวเลเวลขั้นสุดท้ายอ่ะ เฮ้ยพี่ เออเหรอ เอาบัตอีโวเลเวล ฮะ แป๊บนึงนะ เมื่อกี้อีไอ skin เทลเพิ่งเข้ามาแล้วพี่คนที่เป็น คนที่เล่นเทลก็ซื้อเลยอ่ะ เปิดไมค์เลย ฮะ เปิดไมค์เลยพี่เปิดไมค์เลยเปิดไมค์ในเกม ชิลอยู่แล้ว มาครับ ชิลครับชิล นี่เทลเม็ดฟ้า ที่คนเมื่อวาน พี่กราฟิกก็ไม่ได้เม็ดฟ้านะอันนี้มันเป็นเม็ดค่าพลัง100
เนาะ
แล้วมันก็น้ำเม็ดเขียว ที่60ไม่ใช่ที่40อ๋อสวัสดีคนดูสองคนนะครับพี่กราฟิกคนหนึ่งแล้วแล้วก็อีกคนหนึ่งน่าจะใครไม่รู้
ยินดีต้อนรับสู่ ROV เตรียมตัวให้พร้อม ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก 5 วินาที
เปิดไมค์เลยครับ
ศัตรูไปด้วยกัน
I hope my new book lives up to the hype.
ทำไมน้องไม่ได้ยินเสียง
ไม่รู้เปิด
เปิดแล้ว
มันได้ยินเสียงเหรอ
Mr. B brings me good luck.
ยิง อ้าว ไม่ยิน
กราฟิก
First blood.
อ่า
กราฟิกเปิด
อ๋อไม่ยินเสียงได้ยินเสียงเกมไหม ได้ยินเสียงเกมไหม
อ่ามา ได้ได้ ปะ
Writing isn't so bad, apart from the block and the deadlines.
ใคร
อ๋อยิมไปเล่นลาได้ปะ เล่นกราฟิกไง
เกม
เราเมื่อกี้ก็ได้ยินกราฟิกกันหน่อย
ไม่หมายถึง
Work! Heed my command!
An enemy has been defeated. An enemy has been
อ้าว
สวยจ้า
defeated.
All my fiction is drawn from real life.
ผมออก
An enemy has been defeated.
Dragon and Slayer have appeared.
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ระวังระวังพุ่มระวังพุ่มไม้ด้วย
My characters are alive. They move and breathe
Slayer has been defeated.
every arch-villain role in my book.
อบมาแล้ว เฮ้ย
skill ultimate HP เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
อ่ะ
Rewrite!
ตอนนี้พี่ไม่ได้อยู่
You have been defeated.
ในดีเจน้อง
It.
สามสามเนาะ มีเก็บเก้าอี้ไปแล้วดิ ขึ้นไปดูดิล่ะ
Well Bon Gore Yambon.
เปิดดิ นี่แก้ตรงสามเนี้ย ไม่เก็บ
Mr. B brings me good luck.
ได้อยู่เลยไม่ใช่เหรอ
อี
กำลังไป
Human form.
You have defeated an enemy.
เฮ้ยไอ้ชั้นสามเราพิมพ์คนเดียวเหรอ เปิดชั้นสามเลยครับพี่
เออโอ้ยโอ้ยโอ้ยบาก้า
ระวังพุ่มไม้ด้วย
โอ้ยโอ้ยบา
I hope my new book lives up to the hype.
Has been defeated.
น้องทำไมแล้วทำไมน้องฮิมไม่ออกจากดิสล่ะเพราะว่าตอนนี้พี่ไม่ได้อยู่ในดิสแล้ว
You have been defeated.
แล้วทำไมน้องฮิม
Ultimate.
คุยผ่านในนี้แล้ว
เดี๋ยวน้องฮิมคุยผ่านนี้นะครับ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
Il Kochon Shumi.
เฮ้ยแต่เขาได้ยินเสียงนะ
ได้ยินเสียง น่าจะต้องออก
น่าจะ
ออกแล้ว
All my fiction.
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
To me,
An enemy has been defeated. Bloodbath.
reality.
จะเล่นละ
Rejected. A storm of words. Mr. B brings me good luck.
มีใครเรียก
Rewrite.
Ultimate. Your team has destroyed a tower. Shut down. You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. Double kill. An enemy has been defeated.
Seems like a place full of inspiration.
ก็ยังเติม
I need rest.
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
Laville,
รวมตัว
I watch his stream. Sometimes.
Slayer has been defeated.
I played the arch villain role in my book.
ให้มันแบบเป็นรูปภาพคนจริงเป็น background มี background ข้างหลัง
A storm of words.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
You have defeated an enemy.
แล้วกบว่าแพ้เปิดมา
ตาหน้าแบบว่าเล่นเก็บ รวบแล้วน้อง มันเห็นที่จะเล่น
โจมตีไวโอลิต
Sometimes I get ideas from Florentino's music.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี ช่วยดูบัตเตอร์ฟลาย
Words, keep my command.
You have been defeated.
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
ไม่
Ally has been defeated.
เออ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
โอ้
Dragon has been defeated.
That I'm writing my book.
Your team has destroyed a tower.
ยังไงก็ชนะ
ยังไงก็ชนะพี่ถ้าพี่เรียนเสีย
นั่นไงนั่นน่ะ
นั่นไงนั่นน่ะนั่นน่ะ
Dragon and Slayer have evolved.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
I hope my new book lives up to the hype.
An ally has been defeated. You have defeated an enemy. Double kill.
I haven't.
Dominating. You have been defeated.
ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
1 2 3 4
5 6 7
5 6 7 8 9 10 ได้ยก
Your team has destroyed a tower.
Il Kochong Shuming.
ไม่แต่ทันกบ
ป๊าเมื่อกี้ตอน
dark ได้ไหมขอ dark ได้ไหม
ป๊าตายไปเจ็บมาก
เนาะ dark ได้ไหม
เอาดักไปดักไปดัก
เร็ว
All my fiction is drawn from real life.
ๆไว้เอาฮีโร่ก่อนเอาฮีโร่ก่อนเร็วเอา dark ตี dark ไปเดี๋ยวถึงไว้ให้
อยู่อยู่
ถอยมา
Dark Slayer has been
Enemy ultimate.
เออได้ dark คุมอยู่คุมอยู่
อยู่แล้ว
ขอเพลเสียเฮ้ยมาเอามังกร
Enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
Holy Dragon has been defeated.
เอ้า ไม่ได้มังกร
ไม่ใช่เหรอ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Your tower has been destroyed. Enemy onslaught.
อะไรวะเนี่ยมันเกลียดกบเพราะอะไร เป็นแบบนี้
Shut down.
เออ
โอ้ยเฮ้ยเอามัดเลย
เทลบัฟเอาบัฟเทลมาบัฟ
ไปเล่นเถอะ
โล
บัฟ
โหล
นะเอาไปเลสเร็วเอาเทลไปไหนปิดเวเลสแล้วเนี่ย
Kojong Shunming.
เอาไปเลสเฮ้ยนี่เนี่ยปิดเลยเฮ้ยเทลมาดิมันโดดกลับมาอยู่แล้วโดดช้อน
อะไร
เฮ้ยเทลถอยเลยถอยเลยถอยเลย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
โดดกลับมาแล้วโดดช้อน
To me,
An enemy has been defeated. Enemy bloodbath. Double kill.
สบายเลยไปหนึ่งโอ้ยเวเลสออกจากเรือสบายแล้วไม่สบายละทำไมมันค้างเหรอ
ยก
Your team has destroyed a tower.
ถอย
Vidalin Kosonyon Kozu. The cat is called Mr.
ทิ้ง ไว้อย่าบอกนะ
B, and he's the first character I ever created.
ไว้คือดันป้อม
You have defeated an enemy.
ยิ้มยังเอาอ่ะบอกเลย
Kill. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
Nice assist.
ไหนวะ อยู่ไหนรวบ
An enemy has been defeated.
ตึงจัด
Victory!
ใครเอ็มครับ
ไอเอ็มครับ
ป๋าอยู่แล้ว
ป๊าป๊าอยู่แล้ว
ใช่มั้ง
อืมใช่
บัส
ฟรีอยู่แล้ว
ว่าบัส
เพราะว่าบัส
ป๊า
This is my best work yet.
เกมดิ
เดี๋ยวออกเข้าใหม่ออก stream เข้าใหม่
รีเซ็ตเกม
อืม ทำไมของไม่ได้ยิน แป๊บนึงนะครับนึง
รีเซ็ตเกมดิ ก็แค่ทำแบบนี้
อ้าวไม่ยิ้มออกไปแล้ว
รีเซ็ต
นี่ได้ยินแต่นี่ได้ยิน ใช่ไหม
ไม่เหรอ
แต่ stream มันจะหลุดเลย ทีหลังต้องอย่าไป เข้าไอ้ เอาชนเข้ามา อ้าวชนมาดิเมื่อกี้เนี่ยไปไหนหมดอ่ะ แต่ภาพมันไม่ออกไง มันต้องแก้ใหม่ สตาร์ทใหม่ <coughs> ทีหลังอย่าเปิด Discord ภาพมันไม่ออก
รีสตาร์ทใหม่
อืม เป็นไหมล่ะ ภาพมันไม่ออกละ ใจ แต่เสียงมันไม่ออก เสียงมันไม่ออก
ตัว11เกตตัว11
รอรอรอ
เอาละ
เดี๋ยวขอลง stream ใหม่นะ